มาครับพามาชม Mitsubishi Triton นะครับปีใหม่ 2015 การประจำตัวเลยก็คือหลอดไฟหน้าเสีย หลอดไฟหน้าเสียนะครับ รุ่นนี้ หลอดไฟหน้าราคาสูง ดวงหนึ่งตกประมาณ 6,000 บาทนะครับ 5,000 กว่าบาทเลยนะครับสำหรับหลอดไฟหน้ารุ่นนี้ นี่ทำการเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ประมาณนี้ นี่เหลืองๆนี่เดี๋ยวเราขัดให้นะครับ ขัดให้ทำให้ฟรีนะฮะ นี่ใส่เป็นโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่เลยเป็น Bi LED เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่เราทำการเปิดเลนส์แล้วนะครับ เราก็ทำการตั้งเลนส์แบบนี้ฮะ เราจะเห็นว่าเลนส์แบบนี้นะครับ ตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลย เราจะเห็นว่าความสว่างเนี่ยขึ้นประมาณ 200 เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราประกอบโคม แล้วก็มาลองอีกทีนึงครับ Mitsubishi Triton นะครับ ไฟหน้าดับนะทำการใส่ไฟหน้าใหม่เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับ Dancer ตัวนี้ฮะรับประกัน 3 ปีนะฮะ รุ่น LO นะฮะ มาดูฮะ เปิดไฟครับ นี่ฮะ ไฟเป็นเลนส์ลูกแก้ว 3 นิ้วนะฮะ แบบนี้แสงสีขาว 6,000 Kelvin Color ฮะ ถูกต้องตามกฎหมาย ติดตั้งกับเราตั้งไฟให้ฟรีนะฮะ วัดค่าความสว่าง balance ซ้ายขวา up down ให้เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยเลยตัวนี้ฮะ ขึ้นมาเกือบ 200 นะฮะ แสงเป็นแสงสีขาวแบบนี้ ใครสนใจนะฮะ ตัวนี้แวะมาหาน้าได้เลยครับ ตัวนี้ Mitsubishi Triton 2015 ขึ้นมานะฮะ หลอดไฟแพงมากครับ หลอดไฟดวงหนึ่งนี่ 5,500 เลยนะครับสำหรับหลอดเฉยๆนะฮะ อันนี้เปลี่ยนเป็นเลนส์ LED นะฮะ ตัวนี้รับประกัน 3 ปี 3 นิ้วของเดิมแค่ 2 นิ้วนะครับ